اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين واللعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่ ท่านผู้ชมทุกๆท่านแล้วก็ท่านพี่น้องมุสลิมนะครับ หลักศรัทธาอิสลามตามแนวทางชีอะห์วันนี้เราก็มาถึงตอนที่ หกจุดสาม เรายังอยู่ในเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานถึงความสมบูรณ์ของคัมภีร์กุรอาน ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อที่สาม หรือหลักฐานที่สามนั่นก็คือ อะห์ลุลบัยต์นบี อะห์ลุลบัยต์นบีที่นี่หมายถึงว่าบรรดาอิหม่ามทั้งสิบสองจาก นับตั้งแต่ท่านอิหม่ามอะลัยฮิสสลามจนถึงท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามนะครับ ได้ระบุว่าหะดีษทุกบทที่ขัดแย้งกับอัลกุรอานถือว่าบาติลคือโมฆะใช้ไม่ได้ ประเด็นแรกที่เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนก็คือเรื่องความหมายของคำว่าหะดีษนะครับเพราะเมื่อเราพูดว่าหะดีษทุกบทที่ขัดแย้งกับอัลกุรอานถือว่าโมฆะหะดีษคืออะไร ความหมายทางภาษา คำว่าหะดีษในภาษาอาหรับ มีความหมายดังนี้คือแปลว่าใหม่ เพราะทุกสิ่งที่เราพูดออกมาคือสิ่งใหม่หะดีษนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับคำว่ากอดีมซึ่งแปลว่าเก่า นี่ประเด็นแรกประเด็นข้อที่สองคือหะดีษแปลว่าคำพูด คือนำเอาคำว่าสิ่งใหม่ที่พูดออกมาอยู่ตลอดเนี่ยหลุดออกมาจากปาก มาให้ความหมายแปลว่าคำพูด เช่นถ้าเราพูดว่าหะดีซูอาลีก็หมายถึงคำพูดของท่านอาลีนะครับเป็นต้น หะดีษความหมายในทางวิชาการ คือคำพูดเกาลุน วะฟิอลุนวะตักรีรุน การกระทำและการยอมรับตลอดจนชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดา อิหม่ามทั้งสิบสองท่านจากอะห์ลุลบัยต์นบีมุฮัมมัดนั่นเองนะครับ ความแตกต่างระหว่างอัลกุรอานกับอัลหะดีษคืออะไรครับ อัลกุรอานคือกะลามุลลอฮ์ อัลกุรอานเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์ อย่างไรก็ตามในคัมภีร์กุรอานทั้งหมดนี้ คือแม้ว่าจะถ่ายทอดมาจากคำพูดของท่านศาสดามุฮัมมัด นะครับแต่สิ่งนั้นได้รับการยืนยันว่า ท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่านี่คือ กะลามุลลอฮ์คือพระดำรัสของอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำและความหมายทั้งหมดนะครับ ส่วนหะดีษคือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดและอะห์ลุลบัยต์ของท่านนบี ซึ่งอาจจะได้รับการดลใจจากอัลลอฮ์มาในเรื่องของความหมาย ซึ่งท่านนบีอาจจะกล่าวถึงว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์สิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งหะดีษก็ยังแบ่งเป็นหะดีษกุดซีกับหะดีษปกตินะครับแต่เช่นเดียวกัน ตรงนี้ ให้ท่านเข้าใจว่าถ้าสิ่งใดก็ตาม ที่เราเรียกว่าอัลกุรอานนั่นคือกะลามุลลอฮ์แต่ถ้าหะดีษนั่นหมายความเป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดและอะห์ลุลบัยต์ของท่าน สิ่งสำคัญที่เราจะต้อง เอ่อตระหนัก ซึ่งจะต้อง มี การให้ความพิจารณาเป็นพิเศษ มีสามประเด็นที่ผมจะขอตักเตือนนะครับก็คือ คำเตือนที่หนึ่งก็คือคำว่าอัสซุนนะห์ อัสซุนนะห์คือตุรอซุลมุสลิมีนคือตุรอสลิลมุสลิมีนคือเป็นมรดกของพี่น้องมุสลิมทั้งโลก ซุนนะห์แบบอย่างท่านศาสดามุฮัมมัดนะครับที่อย่างที่เรากล่าวไปแล้ว ว่าหะดีษประกอบไปด้วยกาลุนฟิอลุนตักรีรุนคำพูดการกระทำและการ รับรองยอมรับของท่านนบีนะครับแล้วก็อะห์ลุลบัยต์นบี ซึ่งซุนนะห์เนี่ยคือมรดกของสำหรับมุสลิม แล้วก็ไม่มีมุสลิมกลุ่มใดนะ จะมาอ้างสิทธิเป็นเจ้าของว่าเขาคืออะห์ลุสซุนนะห์ เพียงผู้เดียวโดยที่บอกกลุ่มอื่นนั้นไม่ใช่อะห์ลุสซุนนะห์หมายถึงว่าอะห์ลุสซุนนะห์แปลว่าชาวผู้ที่หมายถึงว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตาม จริยวัตรแบบอย่างคำพูดและการกระทำของท่านศาสดามุฮัมมัดแล้วก็อะห์ลุลบัยต์นบีนะครับบอกว่าอ้าวแล้วทำไมเราถึงเอาอะห์ลุลบัยต์นบีเข้าไปเกี่ยวข้องกับซุนนะห์ของท่านนบีด้วยก็จากหะดีษซักไลที่ท่านนบีได้กล่าวที่ผมได้กล่าวไปตอนที่แล้วท่านนบีได้กล่าวว่า จงปฏิบัติว่าท่านได้ทิ้งสิ่งหนักสองสิ่งไว้ในหมู่พวกเจ้านะครับ ซึ่งสิ่งถ้าเกิดยึดแล้วเนี่ยลันตอดิลลูใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรายึดต่อสองสิ่งนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่หลงทางนั่นคือกิตาบุลลอฮ์วะอิตรตีอะห์ลุลบัยตี ดังนั้นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด ก็ได้รับการดูแลรักษาปกป้องเอาไว้ไม่ให้ถูกดัดแปลงแก้ไขเหมือนกันกุรอานเช่นเดียวกันจากอะห์ลุลบัยต์ของท่านนบีที่สืบมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับจึงไม่มีมุสลิมใดนอกจากเขาจะอ้างเองด้วยตัวของเขาตามอารมณ์นับสูของเขา ว่าเขาคืออะห์ลุสซุนนะห์แต่เพียงผู้เดียวคือเขาเป็นคนที่ตามซุนนะห์นบีอยู่เพียงกลุ่มเดียวส่วนกลุ่มอื่นไม่ตามซุนนะห์ ไม่มีใครมีสิทธิที่จะอ้าง ท่านมีสิทธิพูดแต่สิทธิอันชอบธรรมที่ถูกต้องในทัศนะของเราท่านไม่มีสิทธิที่จะอ้างเช่นนั้นนะครับ ตราบใดที่ยังมีมุสลิมกลุ่มอื่นนั้นเขาถือว่า ซุนนะห์นบีนั้นเป็นมัสดัดเป็นฐานข้อมูลอันดับสองรองจากคัมภีร์กุรอานเช่นเดียวกันกับท่านนะครับประเด็นหนึ่ง ประเด็นถัดมาคำเตือนที่สองก็คือว่าคัมภีร์กุรอานได้รับการพิทักษ์โดยอัลลอฮ์อย่างที่เราได้พิสูจน์ไปแล้วในตอนแรก ไม่มีสิ่งโกหกหรือมีความสงสัยในมัน แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นสิ่งที่เป็นมุตวาติรเป็นสายรายงานที่ถ่ายทอดกันมาจากคนจำนวนมากมาย แล้วก็เป็นหลักฐานกอตอีคือเด็ดขาด แต่ซุนนะห์หะดีษคือหลักฐานซอนนี คือหะดีษนั้นเป็นหลักฐานประเภท คาดเดาหรือคาดคะเนว่าน่าจะเป็นคำพูดที่ท่านนบีหรืออะห์ลุลบัยต์นบีพูด โดยรับการตรวจทานจากผู้เล่าและก็สายรายงานนะครับว่าผู้เล่าเหล่านั้นได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อถืออย่างไรนะครับ ดังนั้นเองเอ่อหะดีษอาจจะมีการขัดแย้งกัน นักปราชญ์อาจจะมีความขัดแย้งกันในฐานะว่าหะดีษบทนี้ใช้ได้หะดีษบทนี้เชื่อไม่ได้ หะดีษบทนี้ซอฮีฮ์หะดีษบทนี้ซะกีมคือป่วยหรือดออีฟ ก็จะเป็นที่ต้องไปศึกษาตรวจสอบในเรื่องรอวีและมารวีคือผู้เล่าและเนื้อหาตัวบทมาตันของสิ่งที่ถูกถ่ายทอดออกมา ดังนั้น เรา ในฐานะเป็นมุสลิมชีอะห์สิบสองอิหม่ามเราไม่ได้มีความเชื่อว่า หากมีมุสลิมคนหนึ่งเขาไม่ยอมรับว่าหะดีษบทหนึ่ง ว่าเป็นคำพูดของท่านนบี นะครับ ด้วยสาเหตุที่เขาสงสัยหรือมันหรือว่า คือเขาสงสัยว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษเกหรือเขาไม่มีความมั่นใจหะดีษนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ถูกต้องจริง นั่นจะหมายว่าเท่ากับเขาเป็นผู้ปฏิเสธซุนนะห์ของท่านนบีไปโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะการปฏิเสธซุนนะห์ของท่านนบีนั้นฮุกกลมของมันคือเป็นกุฟคือตกสภาพเป็นผู้ไร้ศรัทธาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเหตุเพราะว่าซุนนะห์หรือหะดีษเนี่ยยังแบ่งออกเป็นสองประเภทตามกระแสรายงาน หะดีษประเภทแรกเราเรียกว่าหะดีษมุตวาติรหมายความว่าคือมีบุคคลจำนวนมากทุกสมัยได้รายงานหะดีษสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องโดยเป็นไปไม่ได้ว่าบุคคลจำนวนมากเหล่านี้จะสมคบหรือรวมกันโกหกว่าท่านนบีพูดแบบนั้นหรือ ท่านนบีกล่าวแบบนี้ทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ และหะดีษมุตวาติรนั้นมีความถูกต้องที่สุดในบรรดาหะดีษทั้งหมด โดยไม่มีข้อสงสัยแต่ว่าหะดีษมุตวาติร มีจำนวนเพียงน้อยนิด หะดีษประเภทที่สองคือหะดีษอาฮัสนะครับ ซึ่งหะดีษอาฮัดยังจำแนกออกเป็นหลายอีกหลายสถานะแต่ที่สำคัญที่สุดคือแบ่งออกเป็นหะดีษซอฮีฮ์คือถูกต้อง หะดีษฮะซันคือรองจากหะดีษซอฮีฮ์เป็นหะดีษที่ดีและหะดีษดออีฟคือเป็นหะดีษที่อ่อนหลักฐานเนื่องจากมีผู้เล่าไม่อยู่ในฐานะที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจดังนั้นจึงไม่สามารถนำมาอ้างอิงเป็นหลักฐานความเชื่อถือและการปฏิบัติได้ และยังมีรายละเอียดอื่นๆแต่ที่สำคัญนี่คือที่มาของหะดีษอาฮัด คำเตือนที่สามก็คือว่านักปราชญ์อิสลามมุฮักกิกีน นักปราชญ์โดยเฉพาะนักปราชญ์อุลามะของชีอะห์เนี่ยมุฮักกิกีนคือผู้ที่ตรวจสอบวิจัยถึง แก่นแท้ของความถูกต้องของเรื่องเรื่องหนึ่ง ได้ให้ทัศนะเอาไว้ว่า วาญิบจำเป็นจะต้องเอาหะดีษไปวัดกับอัลกุรอานไปตรวจทานไปตรวจสอบกับคัมภีร์อัลกุรอานโดยเฉพาะรายงานหะดีษที่ล่อแหลมอันตรายต่ออะกีดะห์มุสลิมต่อความเชื่อมุสลิม นะครับอย่างที่เรากำลังกล่าวกันว่า คัมภีร์อัลกุรอานมีความสมบูรณ์ได้รับการรับรองจากอัลลอฮ์และก็รอซูลแล้ววันนี้เราพูดถึงหัวข้อที่สามก็คือ เอ่ออะห์ลุลบัยต์นบีที่ท่านนบีสั่งให้มุสลิมปฏิบัติตามเนี่ยก็ได้กล่าวว่าทุกๆหะดีษจะต้องนำมาเทียบมาวัด มาตรวจสอบกับอัลกุรอานนะครับ เหตุผลที่ผมจะให้ไว้ตรงนี้ก็คือมีด้วยกันสามเหตุผลว่าทำไมต้องเอาหะดีษไปวัดกับอัลกุรอานว่าหะดีษนั้นถูกต้องไหมเหตุผลที่หนึ่งก็คือจากอักลีคือสติปัญญา คือเป็นไปไม่ได้ที่ หะดีษคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเมื่ออธิบายสิ่งใดหรือบอกให้ทำสิ่งใดแล้วมันจะไปขัดแย้งกับคัมภีร์อัลกุรอาน เพราะว่าบนพื้นฐานของสติปัญญาก็เป็นที่ทราบดีว่า คือตัดสินได้เลยว่าคำพูดของท่านนบีและอะห์ลุลบัยต์เนี่ยต้องสอดคล้องกับคัมภีร์ของอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ส่งมาเพื่อมาอธิบายคัมภีร์อัลกุรอาน และเมื่อใดก็ตามที่ผู้ทำหน้าที่อธิบายพูดขัดกับกาลามุลลอฮ์ คือคำพูดของอัลลอฮ์แน่นอนที่สุด สิ่งที่เป็นสิ่งรองนั้นจะต้อง เป็นสิ่งที่ถูกตัดทิ้งออกไปหรือยึดถือไม่ได้นะครับ เหตุผลที่สองก็จากคัมภีร์อัลกุรอานเอง ในสุเราะห์ที่สองโองการที่สองร้อยสิบสาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกานันนาสุอุมมะตันวาฮิดะฮ์ฟะบะอะซัลลอฮุนนบียีนมุบัชชิรีนวะมุนซิรีนวะอันซะละมะอะฮุมุลกิตาบิลฮักกิลิยะฮกุมะบัยนันนาสฟีมัคตะละฟูฟี มีใจความว่ามนุษย์นั้นเคยเป็นประชาชาติเดียวกัน ภายหลังอัลลอฮ์ได้ส่งบรรดานบีมาในฐานะผู้แจ้งข่าวดีและผู้ตักเตือนและได้ทรงประทานคัมภีร์อันกอบไปด้วยความจริงลงมากับพวกเขา คือกับบรรดานบี หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ท่าน เพื่ออะไรครับลียะฮกุมะ ฟังให้ดีนะครับลียะฮกุมะบัยนันนาส ฟีมาฟีมัคตะละฟูฟีเพื่อว่า อัลลอฮ์ที่ประทานคัมภีร์ต่างๆลงมาเนี่ยจะเป็นเตารอตอินญีล นะครับจะเป็นอัลกุรอานเนี่ย เพื่อว่าคัมภีร์นั้นจะได้เป็น ทำไมครับคัมภีร์นั้นจะได้เป็นข้อตัดสินระหว่างมนุษย์ในสิ่งที่พวกเขาขัดแย้งกัน และถ้าหากว่าหะดีษนั้นไปขัดแย้งกับอัลกุรอาน ก็หมายความว่าเราจะ ทำไมครับจะไปยึดถือได้ไงในเมื่ออัลกุรอานถูกประทานมาเพื่อเป็นข้อตัดสินในหมู่มนุษย์แต่คำพูดของท่านศาสดามุฮัมมัดกับอะห์ลุลบัยต์กลับเป็นคำพูดที่ไปขัดแย้งกับเนื้อหาสาระของคัมภีร์อัลกุรอานแน่นอนที่สุดแสดงว่าหะดีษนั้นต้องไม่ใช่สิ่งที่มาจากท่านศาสดามุฮัมมัดและอะห์ลุลบัยต์ของท่านนะครับ เหตุผลนั้น เหตุผลที่สามก็คือเหตุผลจากรายงานหะดีษ มีผู้มากมีผู้อคติต่อแนวทางเชียร์สอนมามากมายที่อคติกับหนังสือเล่มนี้คืออัลกาฟีได้นำมาวิจารณ์กันมากมายในแง่ลบแต่ในขณะเดียวกัน ในขณะที่วิจารณ์เหล่านั้นก็มองในแง่ของแง่ลบโดยที่ไม่ได้ฟังคำอธิบายจากอุลามะของชีอะห์ว่าสิ่งที่ได้นำมาโจมตีมาประณามนั้นมีคำอธิบายอย่างไร และเช่นเดียวกันในมุมมองที่เราจะอธิบายถึงหนังสืออันกาฟีเล่มนี้ ซึ่งผู้รวบรวมใช้เวลาถึงยี่สิบปีจากท่านซิกะตุลอิสลามอบีญะฟัรมุฮัมมัดบินยะกูบ นะครับบินอิสฮากอัลกุไลนีอัลรอซีซึ่งเสียชีวิตเรียกกันง่ายๆว่าเชคกุไลนีนะครับ มีสถานะที่เป็นผู้ที่ มีความน่าเชื่อถือนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามตัวท่านเองก็ไม่ได้กล่าวว่าหนังสือนี้ซอฮีฮ์ไปทั้งเล่มแล้วก็ไม่มีตรงไหนเลยที่ท่านบอกว่าถูกต้องหมดนะครับถ้าถูกต้องหมดท่านคงไม่มีสายรายงานหะดีษเอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ตรวจสอบผู้เล่านะครับ ท่านเชคกุไลนีได้เสียชีวิตในฮิจเราะห์ศักราชที่สามร้อยยี่สิบเก้านะครับ ท่านเกิดในฮิจเราะห์ศักราชที่สาม เสียชีวิตในฮิจเราะห์ศักราชที่สามร้อยยี่สิบแปดหรือสามร้อยยี่สิบเก้านะครับ มีอะไรเกิดขึ้นครับ ในหนังสืออัลกาฟี เล่มที่หนึ่ง หน้าที่หกสิบเก้า หะดีษที่หนึ่งซึ่งมีสถานะมุวัสซักคือ มีสถานะที่เชื่อถือได้นะครับ หะดีษบทหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฟะมาวาฟะกอกิตาบัลลอฮ์ฟะคุซูฮุวะมาคอลฟะกิตาบัลลอฮ์ฟะดะอูฮุ สิ่งใด สิ่งใดก็ตามคือสิ่งที่ท่านพูด อธิบาย ถ้าตรงกับ คัมภีร์ของอัลลอฮ์คือถ้าตรงกับคัมภีร์อัลกุรอาน ทำไมครับ ฟะคุซูฮูพวกเจ้าจงยึดเอาไว้คือยึดเอาสิ่งนั้นว่าเป็นเป็นคำพูดที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัด วะมาคอลฟะกิตาบัลลอฮ์ฟะดะอูฮูและสิ่งใด ที่อ้างกันว่าเป็นคำพูดของท่านนบีนะครับและขัดแย้งกับอัลกุรอานฟะดะอูฮูจงละทิ้งมันเสียจงละทิ้งมันไปเสีย นี่ เหตุผลจากหะดีษบทแรกนะครับในหนังสืออัลกาฟี หะดีษที่สองอยู่ในหนังสือตาริก ดิมัชกีหรือที่รู้ในภาษาไทยเรียกว่าตาริกดามัสกัสเจ้าของหนังสือคือท่านอิบนุอาซากิรได้เขียนบันทึกหะดีษบทนี้ซึ่งมีสายรายงานที่ซอฮีฮ์เชื่อถือได้ในเล่มที่ห้าสิบห้าหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ด รายงานโดยท่านอาซิมนะครับ แล้วก็ได้ฟังมาจากท่านซิรบิลฮุเบช ซึ่งได้เล่าจากท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุหรืออะลัยฮิสลาม ได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซะตะกูนุอะลัยยะรุวาตุนยะรวาวนะยะรวาวนัลหะดีษะฟะรดูฟะ ฟะรดุลกุรอานฟะอินวาฟะกติลกุรอานฟะกุซูฮาวะอิลลาฟะดะอูฮา ท่านรอซูลได้กล่าวว่าคือเป็นรายงานจากท่านอิหม่ามอะลัยฮิสลามได้ฟังท่านรอซูลได้กล่าวว่าในอนาคตจะมีบรรดาผู้รุวาตคือเป็นผู้คำว่ารอวีผู้เล่าหะดีษ ที่อ้างอิงถึงท่านว่าท่านนบีกล่าวเช่นนั้นเช่นนี้ ใช่ไหมครับพวกเขารายงานหะดีษ ดังนั้นท่านนบีสั่งว่าฟะรอดุลกุรอาน จงนำเอา เรื่องรายงานของผู้เล่าเหล่านั้นที่อ้างถึงฉันเนี่ย จงนำมันไปเทียบกับอัลกุรอาน ถ้าหากหะดีษใดสอดคล้องกับอัลกุรอานก็จงยึดมันไว้และถ้าหากหะดีษ และถ้าหากมันขัดแย้งกับอัลกุรอานก็จงละทิ้งมันไปเสีย นี่คือสอง หะดีษสองบทจากตำราของชีอะห์และก็ตำราของพี่น้องซุนนีก็คือตาริกดามัสกัสก็เป็นหนังสือที่อธิบายถึงเรื่องสถานะหะดีษผู้เล่าเช่นเดียวกันนะครับ สองบทที่มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ทีนี้เรามาดูทัศนะของท่านอิหม่ามญะฟัร บ้างนะครับท่านอิหม่ามญะฟัรผู้ก่อตั้งมัซฮับญะฟะรียะห์ นะครับมัซฮับอะห์ลุลบัยต์อะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นที่โด่งดังเป็นอาจารย์ของท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์หรืออิหม่ามฮานาฟีนะครับ ในหนังสืออันกาฟีเล่มสักครู่เช่นเดียวกันเล่มหนึ่งหน้าหกสิบเก้าหะดีษที่สามมีสถานะหะดีษซอฮีฮ์ถูกต้อง ท่านอิหม่ามญะฟัรอะลัยฮิสสลามกล่าวว่ากุลุหะดีซินทุกหะดีษลายูวาฟิกุกิตาบุลลอฮ์ฟะฮุวะซุครุฟ ทุกหะดีษ หรือหะดีษทุกบทที่อ้างอิงมายังบรรดาอิหม่ามเนี่ย ถ้าขัดแย้งอัลกุรอานแล้วให้ถือเลยว่ามันเป็นบาตินเป็นสิ่งโมฆะ อีกบทหนึ่งอิหม่ามญะฟัรอิสลามได้กล่าวในหนังสืออัลกาฟีเล่มเดียวกันก็คือเล่มหนึ่งหน้าหกสิบเก้าหะดีษที่ห้าแล้วก็มีสถานะที่ซอฮีฮ์เช่นเดียวกัน ท่านอิหม่ามได้กล่าวว่า อายุฮันนาส มาจาอะกุมอันนี้ โอ้ประชาชนทั้งหลายสิ่งใด ได้มาจากฉันมาถึงยังพวกท่านคือคำพูดของฉันเนี่ย ยูวาฟิกุกิตาบุลลอฮ์ฟะอานากุลตุฮูถ้าตรงกับคัมภีร์ของอัลลอฮ์คือถ้าตรงกับอัลกุรอานนั่นคือสิ่งที่ฉันกล่าวมันเพราะฉันคือผู้มีหน้าที่มาอธิบายตัฟซีรอัลกุรอานนะครับ วะมาจาอะกุมยุคอลิฟูกิตาบัลลอฮ์และสิ่งใดที่มายังพวกท่านและขัดแย้ง คือสิ่งใดที่เขาอ้างถึงฉันแล้วก็มายังพวกท่านขัดแย้งกับคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็ฟะลัมอะกุลฮู หมายความว่าฉันไม่ได้พูดสิ่งนั้นก็ให้รู้ได้เลยว่าหะดีษนั้นเป็นหะดีษเก๊เป็นหะดีษเท็จ จากผู้เล่าที่ได้กุขึ้นมาหรือว่าได้เกิดมีความจดจำที่สับเพร่าบกพร่องในความทรงจำจนทำให้ทำไมครับอ้างไปถึงท่านอิหม่ามนะครับ เพราะฉะนั้นจาก สามสี่ หะดีษ สามสี่ บทนี้ จึงเป็น หลักฐานได้ว่าตราชั่งหรือบรรทัดฐานภาษาอาหรับเรียกมีซานุลหะดีษหรือเมียยาร์ นะครับตราชั่งหรือบรรทัดฐานในการ วัดว่าหะดีษใดถูกหะดีษผิดหรือว่า บรรทัดฐานอันนี้ก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเพราะฉะนั้นหะดีษใด จะถูกจะผิดนะครับจะใช้ได้ใช้ไม่ได้ให้เอาหะดีษนั้นลองไป เทียบดูกับเนื้อหาสาระในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถ้าหะดีษบทใดพูดว่าคัมภีร์อัลกุรอาน พูดสิ่งใดขัดแย้งยกตัวอย่างเช่นมีหะดีษบทหนึ่ง รายงานว่าคัมภีร์อัลกุรอานถูกตัดทอนไปหรือว่าถูก เพิ่มเติมเข้ามาหรือถูกแก้ไข ในขณะที่หะดีษบทนี้เมื่อไปเทียบกับพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอินนานะฮนุนัซซัลนัซซิกรอวะอินนาละฮูละฮาฟิซูนแท้จริงเราได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานลงมาและเราคือผู้ที่พิทักษ์รักษาคุ้มครองอัลกุรอานนี้ให้พ้นจากการตัดทอนและเพิ่มเติมแต่หะดีษบทนี้กลับบอกว่ากุรอานถูกตัดทอนเพิ่มเติม มาตรฐานสิ่งแรกคือหะดีษแบบนี้ใช้ไม่ได้ เราจะต้องทิ้งมันไปทันทีโดยที่ไม่ต้องไปกังขาใดเพราะ อัลกุรอานคือกะลามุลลอฮ์แต่หะดีษนั้นเป็นคำพูดของมนุษย์ที่ออกมาจากปากของผู้เล่าซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่าผู้เล่าคนนั้น ได้ฟังได้หรือว่ามาจากตัวท่านนบีจากอะห์ลุลบัยต์จริงหรือเปล่าหรือว่าผู้เล่านั้นได้กุขึ้นมาหรือผู้เล่านั้นได้จำผิดสับสนในเรื่องเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามผู้เล่าคนนั้นจะมีสถานะที่เชื่อถือได้ในวงการของอิลมุรริจาน คือวิชาว่าด้วยการวิชาที่ว่าด้วยชีวประวัติของนักรายงานหะดีษขนาดไหนเชื่อถือได้ไงก็ตามแต่เมื่อตัวบทของมันไปขัดแย้งกับพระดำรัสของอัลลอฮ์ ท่านนบีได้กล่าวว่าฟาดะอูฮาจงทิ้งหะดีษบทนั้น ท่านอิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลามญะฟัรอะลัยฮิสสลามก็ได้กล่าวว่า ฉันไม่ได้กล่าวสิ่งนั้น นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับว่า ในตำราของ ฝ่ายชีอะห์และซุนนีมีเหมือนกันครับหะดีษเหล่านี้ที่กล่าวถึงเรื่องหะดีษที่ไปขัดแย้งอัลกุรอานแต่ว่าชัดเจนว่าทุกหะดีษที่อัลกุรอานต้องทิ้ง นะครับแต่ในฝ่ายของพี่น้องซุนนีนั้นยังกล่าวว่าซุนนะห์นั้นสามารถเป็นนะซักยกเลิกอายะห์กุรอานบางโองการได้ซึ่งในฝ่ายชีอะห์นั้นไม่ยอมรับสิ่งนี้เพราะเป็นไปไม่ได้ที่คำพูดท่านนบีนั้นจะไปยกเลิกจะไปยกเลิกนะซักพระดำรัสของอัลลอฮ์หรือจะไปยกเลิกกุรอานได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างอย่างเช่นในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีนะครับ หะดีษบทหนึ่ง ซึ่งผมไม่กล้าที่จะอ้างว่าเป็นคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ที่กล่าวได้แต่ว่ามาจากผู้รายงานแล้วกันซึ่งผู้รายงานได้กล่าวว่า คอละกัลลอฮุอาดัมะอะลาซูเราะติฮี ลักษณะหะดีษที่ขัดแย้งกุรอานเป็นอย่างไร หะดีษบทนี้ที่อยู่ในบุคอรี ได้กล่าวว่าคอละกัลลอฮุอาดัมอัลลอฮ์ได้ทรงสร้างท่านนบีอาดัมขึ้นมา อะลาซูเราะติฮีบนรูปร่างของอัลลอฮ์ ถามว่าหะดีษบทนี้ ถ้าจะพาดพิงคำว่าซูเราะติฮีคำว่าดอมีรคำว่าฮูตอนที่นี้สรรพนามในที่นี้ย้อนกลับไปหาอัลลอฮ์ ย้อนกลับไปหาอัลลอฮ์เลยถ้าอุลามะคนใดก็ตามอธิบายว่าคำว่าซูเราะติฮีคำว่ารูปร่างของเขาในที่นี้ย้อนกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็มีนะครับนักสวนได้อธิบายไว้แบบนี้แต่ไม่ต้องเข้าไปแจกแจงในรายละเอียดแต่ให้รู้ว่าถ้านักปราชญ์คนใดหรือมุสลิมคนใดอ้างอิงว่าอัลลอฮ์ได้สร้างนบีอาดัมมาตามรูปร่างของอัลลอฮ์แบบนี้ ถือว่าหะดีษบทนี้ขัดกับอัลกุรอาน นะครับเพราะในซูเราะห์ที่สี่สิบสองโองการที่สิบเอ็ดอัลลอฮ์ได้ทรงตรัสว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนซึ่งแปลว่าไม่มีสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเหมือนกับอัลลอฮ์ดังนั้นหะดีษที่บอกอัลลอฮ์สร้างนบีอาดัมมาตามรูปลักษณ์ของอัลลอฮ์แต่อัลกุรอานกล่าวว่าไม่มีมนุษย์คนใดเหมือนกับอัลลอฮ์ดังนั้นหะดีษบทนั้นจึงถูกทำไมครับกุขึ้นมาหรือจะต้องถูกทิ้งไปนั่นเองนะครับ ยังมีหะดีษของอะลุลบัยต์จำนวนหนึ่งที่ได้ชักชวนให้ บรรดามุสลิมนั้นปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอาน และถ้าหากว่าการดะวะห์หรือการดาอีเชิญชวนมนุษย์ทั้งหลายไปสู่อัลกุรอานของบรรดาอิหม่ามเนี่ยแน่นอนก็เป็นหลักฐานที่กล่าวว่าอัลกุรอานนี้มีความสมบูรณ์ไม่ได้ถูกดัดแปลงนะครับเพราะถ้าเกิดว่าถูกดัดแปลงบรรดาอิหม่ามแห่งอะห์ลุลบัยต์ก็จะไม่เชิญชวนจะไม่กล่าวอธิบายว่าอัลกุรอานนี้ทำไมครับ บรรดาอิหม่ามบอกว่าให้มุสลิมนั้นทำไมครับทำการอ่านอัลกุรอานทำการศึกษาอัลกุรอานให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของอัลกุรอาน เรามาดูกันนะครับ อิหม่ามอิสลามได้กล่าวในหนังสือนะฮยุนบาลากอซึ่งปัจจุบันก็มีแปลเป็นไทยเกือบครบแล้วถึงสองเล่มนะครับ ท่านอิหม่ามอิสลามได้กล่าวว่าตัวอย่างจากคำพูดที่บรรดาอิหม่ามแห่งอะห์ลุลบัยต์ได้ชักชวนมนุษย์ให้หันมาปฏิบัติตามคัมภีร์กุรอานนะครับ อิหม่ามอิสลามกล่าวว่าวะกีตาบุลลอฮ์บัยนะอัศฮาริกุมนาติกุลลายะบาลิซานุฮู วะบัยตุนลาตุฮดะมุอารกานุฮูวะอิซุลลาตุฮซะมุอะวานุฮู มีใจความว่าคัมภีร์ของอัลลอฮ์ที่อยู่ในหมู่ของพวกท่านคือคำพูดอันสัจธรรม อัลกุรอานแปลไทยว่าอัลกุรอาน ที่อยู่ในอยู่ในหมู่พวกท่านคือคำพูดอันสัจธรรมไม่มีคำพูดใดจะทำให้มันสิ้นสภาพและคือบ้านที่มีที่โครงสร้างของมันไม่มีวันถูกทำลายนะครับ อีกอีกคำพูดหนึ่งอิหม่ามอาลีกล่าวว่าพวกท่านจงรู้เถิดว่าคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้คือผู้ตักเตือนไม่มีวันถูกฉ้อฉลและคือผู้และคือผู้ชี้นำไม่มีวันหลงทาง ความจริงในหนังสือนะฮยุนบาลากอและหะดีษอื่นๆแม้กระทั่งในหนังสืออันกาฟียังมีหะดีษอีกมากมาย จากบรรดาอิหม่ามแห่งอะห์ลุลบัยต์ที่ชักชวนบรรดามุสลิมและประชาชนให้หันไปปฏิบัติตามอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถูกดัดแปลง หรือว่าถ้าแนวทางชีอะห์มีความเชื่อว่าอัลกุรอานนั้นไม่สมบูรณ์แล้วเราก็ ก็จะไม่สามารถที่จะนำคำพูดของบรรดาอิหม่ามเหล่านี้ โดยเฉพาะนี่คือความเชื่อของบรรดาอิหม่ามแห่งอะห์ลุลบัยต์ได้กล่าวว่าอัลกุรอาน คือทางนำและไม่มีวันหลงทางสำหรับผู้ปฏิบัติตามนั่นหมายความว่าบรรดาอิหม่ามนั้นก็มีความเชื่อว่าอัลกุรอานนี้มีความสมบูรณ์และชีอะห์ ผู้ปฏิบัติตามอะห์ลุลบัยต์นบีเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสั่งใช้คำสั่งห้าม จากวะซียัตของท่านนบีก็มีความเชื่อเช่นนั้นนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ในประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ความน่าเชื่อถือระหว่างคัมภีร์กุรอานกับหะดีษ เรามาดูหะดีษสุดท้ายกันนะครับ ในหนังสือ อัลอามาลีนะครับหรืออัลมาจาลิส ของท่านเชคมูฟีดนะครับ ท่านเชคมูฟีดนั้นเสียชีวิตในฮิจเราะห์ศักราชสี่ร้อยสิบสามนะครับ ท่านเชคมูฟีดได้บันทึกหะดีษบทหนึ่งจากอิหม่ามญาฟัดเป็นผู้รายงานมาจากอิหม่ามมุฮัมมัดบาเกตบิดาของท่านจากอิหม่ามซัยนุลอาบิดีนนะครับจึงเลยเล่าว่ากานะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาคอตบะฮามิดัลลอฮ์วะอัสนาอะลัยฮิซุมมะกอละอัมมาบะดุ ฟะอินนะอัสดะกัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์ อิหม่ามญะฟัรอะลัยฮิสสลามได้รายงานจากบิดาท่านสืบไปจนถึงบรรพบุรุษของท่าน ได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ทำการคุตบะห์ปราศัยและท่านได้สรรเสริญยกย่องอัลลอฮ์ต่อจากนั้นท่านได้กล่าวว่า คำพูดที่น่าเชื่อถือมากที่สุดคือคัมภีร์อัลกุรอาน หะดีษบทนี้ได้รับการยืนยันจากตำราของฝ่ายพี่น้อง ซุนนะห์ในหนังสือมุสนัดอิหม่ามอะห์มัด ในหนังสือมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลนะครับฉบับที่ตรวจทานโดยเชคชูเอบอัลอาร์นาอูดนะครับ ตรวจทานว่าหะดีษใดถูกต้องไม่ถูกต้อง ในหนังสือหะดีษบทเดียวในตำราชีอะห์นั้นซึ่งรายงานตรงกับหนังสือมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดในเล่มที่สามหน้าที่สามร้อยสิบ หะดีษเลขที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งในสายรายงานก็ได้กล่าวว่าฮัดดะซนาญะฟัรคนเล่าคืออิหม่ามญะฟัรนะครับแต่ว่าอิหม่ามญะฟัรได้ฟังจากบิดาของท่านคืออิหม่ามมุฮัมมัดบาเกตซึ่งอิหม่ามมุฮัมมัดบาเกตได้ฟังหะดีษบทนี้จากจากท่านอันจาบิรจากท่านจาบิรบินอับดุลลอฮ์ตัวบทหะดีษเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือหะดีษบทนี้มีสายสืบไปจนถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นความหมายด้วยกันซึ่ง หะดีษบทนี้กอลัชกอลัชเชคชูเอบอัลอาร์นาอูดหะดีซุนซอฮีฮุน สายรายงานหะดีษบทนี้เป็นสายรายงานที่ซอฮีฮ์ ดังนั้น หะดีษอาฮัดบทนี้มีสิ่งหนึ่ง ซึ่งท่านนบีได้กล่าวว่า ฟะอินนะ อัสดะกัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์ แท้จริงคำพูดที่น่าเชื่อถือมากที่สุด คือคัมภีร์อัลกุรอาน นี่คือการรับรองจากท่านศาสดามุฮัมมัดและจากการรายงานของอิหม่ามญะฟัรอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นอิหม่ามท่านที่หก ในแนวทางชีอะห์สิบสองอิหม่าม ซึ่งได้ระบุบ่งบอกกับผู้ที่ตาม คือกับบรรดาชีอะห์ทั้งหลายจะต้องยอมรับว่า คำพูดที่น่าเชื่อถือมากที่สุด ก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน ดังนั้นการรับรองเช่นนี้ไม่ว่าจะจากท่านรอซูลุลลอฮ์เองก็ดีหรือจากบรรดาอาอิมมะห์ ที่มาจากอัลลุบัยต์มุสลิมเองก็ดี ได้เป็นหลักฐานพิสูจน์อย่างชัดเจนว่า คัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้มีความสมบูรณ์ โดยที่ไม่ได้ถูกสังคายนาไม่ได้ถูกดัดแปลงไม่ได้ถูกตัดทอนไม่ได้ถูกเพิ่มเติมหรือแก้ไขใดๆทั้งสิ้นและนี่คือหลักฐานจากตำราชีอะห์เองจากหะดีษที่ถูกต้องแล้วก็ได้มีหลักฐานประกอบจากตำราฝ่ายพี่น้องซุนนีเองที่ได้พิสูจน์อย่างชัดเจนว่าแนวทางความเชื่อของชีอะห์ผู้ปฏิบัติตามอิหม่ามทั้งสิบสองนั้นก็ยังมีความเชื่ออย่างแท้จริงว่าอัลกุรอานเล่มนี้มีความสมบูรณ์ครับในวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.